ถ้าพรุ่งนี้คุณตื่นมาไม่ได้อีกแล้วเนี่ย คุณจะเสียใจกับอะไรที่สุดครับ หลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่า ก็คงเสียดายที่ยังไม่ทำสิ่งที่อยากทำเลย หรือบางคนอาจรู้สึกเสียดายที่ไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองเลือกเลย ในหนังสือที่ชื่อว่าพรุ่งนี้อาจตายก็ได้นะ ของฮิซุยโคทาโร่เนี่ย เขาพูดเอาไว้อย่างเรียบง่าย แต่ก็แทงใจว่า มนุษย์เราอ่ะมีชีวิตอยู่ก็จริง แต่กลับลืมไปว่าตัวเองเนี่ยอาจไม่มีชีวิตอยู่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ลองมาคุยกันเรื่องนี้ดูกันนะครับ ลองถามตัวเองดูว่า มีเรื่องอะไรบ้างที่เราอยากทำแต่ว่ายังไม่ได้ทำเลย มีคำพูดไหนบ้างที่อยากบอก แต่ก็ยังไม่กล้าบอก หรือมีใครที่อยากกอด อยากขอบคุณ อยากขอโทษ แต่ก็ยังคงปล่อยผ่าน ฮิซุยอยากบอกกับเราว่าทุกลมหายใจที่เรามีอยู่ตอนนี้คือปาฏิหาริย์ ไม่มีอะไรรับประกันว่าเราจะมีโอกาสได้ทำสิ่งเหล่านั้นในวันข้างหน้า หนังสือเล่มนี้เล่าเรื่องของชายคนหนึ่ง ชายที่ใช้ชีวิตไปวันๆอย่างเหน็ดเหนื่อย ฝืนทำงานที่ตัวเองไม่ได้รัก และผลัดเรื่องสำคัญไว้เสมอโดยข้ออ้างว่า เดี๋ยวค่อยทำ จนวันหนึ่งเนี่ยเขาได้รับข่าวร้ายกับตัวเองว่าเขาเป็นมะเร็งในระยะสุดท้าย วันนั้นอ่ะก็คือวันที่เขาเริ่มถามตัวเองว่า แล้วจะใช้เวลาที่เหลือกับชีวิตที่ยังมีอยู่อย่างเงี้ย ยังไงดีล่ะ เขาเริ่มออกเดินทาง เริ่มโทรหาคนที่ไม่ได้คุยกันมานานมาก เริ่มเขียนจดหมายขอโทษ ขอบคุณ และบอกรัก เขาเริ่มมีชีวิตจริงๆครั้งแรก ในวันที่ชีวิตเขาแทบจะไม่เหลือแล้ว ฮิซุยเนี่ยได้สรุปบทเรียนจากเรื่องนี้ว่า อย่ารอให้ชีวิตเหลือแค่เศษเสี้ยว ถึงจะเริ่มเห็นคุณค่าของมัน คำถามก็กลับมาที่ตัวเราเหมือนเดิม และเราล่ะ ยังมีเวลาเหลืออยู่เท่าไหร่ ไม่มีใครรู้ บางทีเราอาจเหลืออีก 50 ปี ถ้าวันนี้อายุเรา 50 ปีก็อาจเหลือสัก 20 ปี หรือบางทีเราอาจเหลือแค่ 5 ชั่วโมง สิ่งสำคัญจริงๆอ่ะไม่ใช่การนับว่าชีวิตเราอ่ะยาวนานเท่าไหร่ แต่คือการนับว่าวันนี้ เราได้ใช้ชีวิตอย่างที่ใจต้องการหรือยัง ฮิซุยโคทาโร่ก็ยังบอกไว้อีกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมักติดกับดักอยู่2อย่างใหญ่ๆ อย่างแรกเลยคือความกลัวสายตาคนอื่น เรากลัวว่าคนจะมองว่าเราแปลก กลัวถูกตัดสิน กลัวล้มเหลว จนสุดท้ายเราไม่ได้ทำในสิ่งที่อยากทำจริงๆ อย่างที่2คือการผัดวันประกันพรุ่ง เราคิดว่ายังมีเวลาเหลือเฟือ พรุ่งนี้ก็ยังทัน แต่ในความเป็นจริงแล้วความตายไม่ได้ส่งจดหมายแจ้งเตือนล่วงหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใจอยากทำอะไรก็ทำเลย อยากบอกความในใจให้พูด อยากใช้ชีวิตในแบบตัวเองให้เริ่ม ตอนนี้เนี่ยอยากชวนทุกท่านที่กำลังฟังอยู่เนี่ย ลองหลับตาลงสักครู่ แล้วลองนึกถึงคนที่คุณรักที่สุด นึกถึงสิ่งที่อยากทำที่สุด แล้วถามตัวเองว่าวันนี้ ฉันได้ทำเพื่อสิ่งนั้นแล้วหรือยัง อย่าให้ถึงวันที่เราต้องนอนหลับไปพร้อมกับคำว่ารู้งี้อยู่เต็มหัวใจ และสุดท้ายนี้หนังสือพรุ่งนี้อาจตายก็ได้นะ ไม่ได้สอนให้เรากลัวความตาย แต่สอนให้เรารักการมีชีวิต รักทุกเช้าวันใหม่ รักเสียงหัวเราะ รักน้ำตา รักโอกาสเล็กๆ ที่เราได้รับทุกวินาที และที่สำคัญที่สุด จงใช้ชีวิตด้วยหัวใจที่กล้ารัก กล้าเลือก และกล้าใช้มันอย่างดีที่สุด เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าพรุ่งนี้จะมาถึงหรือไม่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังกันจนถึงตอนนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่กับ Wish Book Podcast สวัสดีครับ